เฮาอยู่ไป กะแห้งเฮ็ดก็ยังมีอยู่ครับก็บ่อยากอยู่ซื่อๆแล้วก็เฮ็ดจังไดมันสิมีประโยชน์แก่ลูกแก่หลานก็คิดไป
โครงการนี้เป็นโครงการของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานอุบลราชธานีเจ็ดนะครับ ซึ่งได้จัดกิจกรรมให้ผู้สูงอายุได้มีงานทำได้ฝึกอาชีพในเรื่องของสาขาของการทำพิณ ผู้สูงอายุที่นี่นะครับมีความสามัคคีนะครับมีอะไรช่วยเหลือกันนะครับมีศักยภาพแล้วหมู่บ้านนี้ยังเป็นหมู่บ้านทำฆ้องทำกลองที่ขึ้นชื่อของตำบลทรายมูลนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเรามาฝึกอาชีพเกี่ยวกับด้านการทำพิณด้านทำเครื่องดนตรีพื้นบ้านก็น่าจะเป็นประโยชน์และ ทำรายได้
ไผสิเอาความรู้หยังมาให้ สิ่งที่เฮาบ่ฮู้เฮาต้องรับรู้ไว้บางอย่างมันก็เป็นประโยชน์สำหรับเฮาคือผู้เฒ่านี่อันนี้ถือว่าเป็นงานเบานะครับงานบ่หนักงานเฮ็ดพิณพวกเฮ็ดพิณกิจกรรมต่างๆคืออย่างสูตรขวัญสูตรหยังจังซี่ ได้ความรู้ว่าการตั้งใส่จุนเนอร์ หรือว่าการขุดผงใหญ่ผงน้อยมันจังดังขึ้นสาย เอาสายหยังมาใส่แต่กี้ก็ใส่เบรกจักรยานเนาะครับ บัดนี้มันทันสมัยก็เอาสายกีตาร์สายหยังมาเฮ็ดมันก็ดังดีขึ้นครับก็รู้สึกว่าผู้ที่เขาอบรมคืออย่างผมนี่ครับก็ได้รับความรู้ในส่วนนี้นี่หลายครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างคือให้ผู้เฒ่านี่มีกำลังใจว่าเออ เฮาต้องเฮ็ดขึ้นไปอีกบ่ได้อยู่กับที่ได้รับความรู้มาเอามาใส่สมองไว้ เรียนรู้ให้เป็นคิดว่าสิพากันเฮ็ดกลุ่มนี้บ่หยุดแน่นอนต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดสิ่งที่ความรู้ที่เฮาได้มามันสิเป็นประโยชน์ต่อไปกับลูกกับหลานเฮานะครับมีประโยชน์เป็นอาชีพได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดกันมาผู้เขาขายก็เขาก็ได้ขายกลุ่มนี้ก็มีความคิดว่าสิเฮ็ด บ่แม่นว่าสิเฮ็ดขายเอากำไรเฮ็ดเพื่อว่าอยากขยายมูลมรดกแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ปู่เฮ็ดมาอยากขยายออกไปให้สู่ซุ่มส้นลูกเต่าลูกหลานหรือว่าไผก็ตามสร้างที่สนใจแม้กระทั่งต่างประเทศเพิ่นก็สนใจนะครับกลุ่มของบ้านหัวดอนตำบลทรายมูลนี่ครับเพิ่นบ่มีบกพร่องแนวใดครับบ่มีบกพร่องจังไดคืออย่างพวกศิลปินวัฒนธรรมประเพณีเพิ่นสิพากันเรียนรู้เบิดทางพระพุทธศาสนาเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเบิดคือมื้อนี้ก็เฮ็ดพระขวัญสูตรขวัญคืออย่างสูตรขวัญจังซี่ถ้ามีสิ่งใหม่ๆมามาอบรมให้มาเรียนรู้ให้ว่าเออควรเฮ็ดจังซั่นเด้อเฮ็ดจังซี่เด้อก็ยินดีครับบ่ว่าสิเป็นโครงการหยังยินดีสิรับไว้รับรู้ไว้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปกับลูกกับหลาน ต้องเผยแพร่นะครับต้องเอาไว้เผยแพร่แน่นอน